ค่ะวันนี้เราจะมาแกงหมูเทโพกันนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็เอาหัวกะทิใส่ลงไปก่อนค่ะ พอกะทิเดือดดีแล้วเราก็ใส่พริกแกงลงไปค่ะ ประมาณขีดนึงนะคะพริกแกงเผ็ด พอพริกแกงหอมดีแล้วเราก็ ใส่หมูสามชั้นลงไปนะคะ อันนี้เราใช้หมูสามชั้นครึ่งกิโลค่ะ ค่ะพอหมูสุกดีแล้วเราก็ปรุงด้วยเกลือนะคะครึ่งช้อนชาค่ะ
อืมโอ้ผักบุ้งก็ถามทำไมไม่ไปวัดมั่ง อืมโอ้ก็มีผักบุ้ง
ค่ะแล้วก็ใส่น้ำปลาค่ะประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ ค่ะเราเคี่ยวหมูไปประมาณ5นาทีนะคะแล้วเราก็ใส่หางกะทิลงไปนะคะ ค่ะพอน้ำแกงเดือดจัดอีกรอบนึงเราก็ใส่ผักบุ้งไทยนะคะเราล้างทำความสะอาดแล้วค่ะ2 กรัมค่ะ ค่ะแล้วเราก็มาปรุงด้วยมะขามเปียกนะคะ เดี๋ยวเราใส่ลงไป3ช้อนโต๊ะก่อนค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บดีค่ะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะก่อนนะคะ ผงปรุงรสค่ะ1ช้อนโต๊ะ ค่ะเดี๋ยวเราก็จะชิมก่อนนะคะ ค่ะขั้นตอนสุดท้ายเราก็เอาหัวกะทิใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะ ค่ะแล้วเราก็ใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ ค่ะเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ รสชาติก็จะเปรี้ยวๆหวานๆค่ะ เค็มนิดหน่อยเปรี้ยวหวานค่ะ